เล่นเกมนี้มันก็จะปีหนึ่งแล้วนะฮะแต่ว่าผมยังไม่มีซาโอริเป็นลูกศิษย์สักที นี่หนูไม่คิดว่าจะหลุดเรทมาให้ครูเลยไงลูกแต่ว่าไม่เป็นไรโอกาสนี้มาถึงแล้วถึงครูจะมีแค่ตั๋วฟรี5ใบก็ตามไปลุยทัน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  ตั๋วฟ้าไปเนี่ย หน้ายิ้มมาเชียร์ ครูมีเท่านี้ครูต้องรีบ
今お戻りですか、先生。
กลับมาแล้วใครองค์หญิงองค์หญิงมาช่วยหน่อย
何か頼みたいことがあったら言って。
ไปเรียกหัวหน้ามา ฮึบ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ベリタスの副部長、鏡千尋。
先生、お疲れ様。
ไปตรงไหนเนี่ย เอาใหม่
何か
ขออีกทีนึง
頼みたいことがあったら言って。
ขออีกทีนึง ฮู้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 โอ้ โอ้โห เงียบกิ๊บ โอ้โหเค็มอันนี้เค็มจัด
自警団任務の延長ですね。
มี2ครั้งแล้วอ่ะไม่ได้จริงเหรอ โอ้
先生、お疲れ様。
ตรงไหนอะลูกโอ้ ไปเรียกหัวหน้ามาเร็วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ครูจะหมดหวังแล้ว ครูจะวานี้แล้วเนี่ย กูถามจริง โอเคเค็มเค็ม เค็มเอาให้ถึงที่สุดเอามา ไม่คุ้มเลยกูทำอะไรอยู่เนี่ย อุ้ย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 โอ้ยใช่หรือเปล่า มันใช่ไหม อ้า อ้า
何なのだ。
โอ้ยไม่น่าขอร้อง โอ้ ยคงไม่มีเพชรเหลือแล้วนักเรียน ครูจะไม่เหลือครูหมดตัวแล้วเนี่ย โอ้ย มา กูจะตาย โตไปเพียบเลยแม่งเลย
若葉ひなたと。
เฮ้ย
最高のプレイで
โอ้โห โอ้โห
先生をお手伝いしますね。
土木、建設、撤去。公務が必要な時はいつでも呼んでくれ。
ตัวนี้มันก็ดีกูก็อวยแต่กูมีแล้ว แล้วซาโอริกูไปไหนอะ
待っていたぞ、
ซาโอริอะ
先生。
โอ้ยไอเกมนี้กูไปสุดกี่รอบ
はじめまし
แม่งท้อชิบหาย โอ้ my god โอ้ตัวแรกเลยมาที่หนูกูไหว้ละ โอ้ย โอ้โหตัวไปเพียบเลยยกเว้นตัวหน้าตู้
そこにオン。
อ่ะ มา กูไม่มีอะไรจะเหลือแล้วอ่ะมาเอาให้สุดมาเอาตัวอะไรมาอีก เอาตัวอะไรเอาไปเลยเอาตัวใหม่มาอีก
今から何をすればいい？
เอออย่างนี้แหละเออเอาอีกเอาอีกไม่เอาถึง 200ไปเลย
教えて、先生。
เอาอีกมาเอาหนักๆ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ไม่เหลืออะไรแล้ว เอาไปอีกตัวอะไรอีกวันนี้
浦和花子です。
จะหลุดเลยเป็นใคร ใครอีกรอบนี้
ベリタスの部長兼
เออกูมีครบตัวที่100 แล้วมั้งเนี่ย
特異現象捜査部の部長、天才清楚系病弱美少女ハッカーの明け星ひまりと申します。
アリウススクワットのsaoriだ。先生にはいろいろと世話になった。せめてその分の働きはしよう。よろしく頼む。
<laughs> อะไรลูก <laughs> ไม่มีตังค์แล้วไม่มีเหลือเลยแม้แต่บาทเดียวอยากจะฮีโร่ด้วยอ่ะตอนรุนเลนะดู
私は役に立てているかならいい。それだけで私はここにいられる。
โอ้อยู่ไปเลยครับโอ้ยไม่มีตังค์แล้ว <chuckles>